พอแล้วครับ โอ้ไซส์สวยครับ นี่ครับ ปลาช่อนครับไซส์สวย เป็นนาน้ำท่วมนะครับอันนี้คือเหยื่อตัวเมื่อคืนที่ สีเขียวกับสีส้มที่ขาขาดไปอย่างละตัวนะครับพอดี ทำการโมใหม่ก็เป็นการใส่ขาเทียมนะครับ ก็เป็นขาเขียวข้างขาส้มข้างตัวเป็นสีส้มนะฮะ ก็ปลากัดครับปลาช่อนครับไซส์สวยครับเกือบโลครับ เต็มปากครับ โอเคครับ